โองการท้าวมหาพรหม ท้าวมหาพรหมกล่าวถวายพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ แต่แรกตั้งแต่ปฐมกันเกิดขึ้นในภัททกัปนี้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์จึงตรัสพระคาถานี้ไว้เป็นประสิทธิ์ ให้เป็นที่พึ่งแก่คนทั้งหลาย ถ้าจะทำการใดๆให้เอาคาถานี้ขึ้นว่าก่อน ถ้าสวดวันละห้าจบจะเกิดลาภผลดีนักจะมีบุญบารมีจะบังเกิดโภคทรัพย์สมบัติมาก ท่านว่าพระคาถานี้ประมาณค่ามิได้เลย พระคาถาว่าดังนี้ โองการพินทุนาทังอุปปันนัง พรหมสหปฏินามะ อาทิกัปเป สุขาคะโต ปัญจปทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนัง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะยุตตะโตสิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิลาโภนิสันตะรัง สัพพะกัมมังประสิทธิเม สัพพะสิเนหาจะปูชิโตสัพพะโกธาวินาสันตุ อเสสะโตเมตตากรุณากรุณายัง ทะยาวิสาโสปิยะ มะนาโปเมสัพพะโลกัสมิง พระคาถามงคลจักรวาลมหาพรหม ผู้ใดภาวนาแล้วเทวดายอมให้พรรักษาเรา มิให้มีภัยอันตรายภาวนาวันละเก้าคาบเมื่อนึ่งว่าได้แทนคุณท่านผู้มีพระคุณ ให้เอาเทียนนักบาทหนึ่ง ดอกไม้ธูปเทียนให้นั่งภาวนาในที่สงัดถึง18คาบเสกน้ำมนต์รถคนบ้าก็ให้ เสกน้ำรถวัวควายก็เป็นสวัสดีมงคลยิ่งนักทำการอะไรให้เอาคาถานี้ชุมนุมเทวดาก่อนแล้วจึงทำเถิดพระคาถาวาดังนี้ สิทธิมารังพลังชาตังสิทธินิพพานะมุตตมังสิทธิเทโว หริหโร สิทธิพรหมา ทะทะระทะกัง สิทธินาโควิรุณหะโกสิทธิจันทา จะสุริโยสิทธิอินโทจะเวนเตโย กุเวโร จะรุโนปิจะ สิทธิอักขิจะวายุกัง ปะชุนโห จะมา ริกาสิทธิราโมสิทธิเทโวสิทธิยักโค จะรักขะสา สิทธิวิจาอาราสัพเพ สิทธิอิสีมเหสุราสิทธิปัปภะ ตะเทวานัง สิทธิการณเทวตาสิทธิ ปะสาทะเทวานังสิทธิเจติยะเทวตาสิทธิโพธิรุกขา เทวานัง สิทธิอารักขธาตุ สิทธิรูปัจจะ สัพเพสุง สิทธิรูปัญจะเทวตา สิทธิตินนาจรุกขานัง วัลลิยาคระเทวตา สิทธิชาละทะละตาจะ สิทธิเอกาสะเทวตาสิทธิมุนีจะราชาโน สิทธิปุริสลักขโนสิทธิภุมมัทธเทวตา สิทธิจะทัสสะนิสาปัญจะสิทธิจะทิพพมันตา ยาวะกัปปาจะเมธานี สัพเพเทวานุโมทันติปุญญังกันหันติอุทิสังสัพเพเต รักขะสัพพัทธะ อันตรายาอาเสสะโต สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิกาเยรัสสะสัพพะเวสิทธิตินังนะมามิหัง สิทธิกาละตะกากัมมังสิทธิการะปะการะนังสิทธิเตโชพลังเตชังสิทธิลาภูนิรันตทะ สิทธิอรหันตานังพุทธานังจตุวีสติสิทธิ จาตุมมหาราชิกา ชะกามาตาวะติงสาวะจระเทวตาสิทธิโสระสะ มหาพรหมารูปาวาจรังสัพพะภาเอเตนะสิทธิเตเชนะชยโสธิภวันตุเม สิทธิพุทธาสิทธิธัมมาสิทธิสังฆาจะอุตตยา สิทธิปัจเจกะพุทธาสิทธิสัพพัญญูสาวกาสิทธิกะมังพลังวรังสิทธิปาทาจตุปาทา พหุปาทาเอเตนะสิทธิเตเชนะเชยะโสธิภวันตุเม